สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับกบอีกแล้วนะคะ วันนี้กบพาทุกคนมาเที่ยวสวนสัตว์เขาเขียว สวนสัตว์เขา เขียวซูนะคะ ที่ อยู่เนี่ยค่ะ จ่ายไปผู้ใหญ่6กบไม่แน่ใจว่า ตั๋วเท่าไหร่คนละเท่าไหร่ นี่ค่ะทุกคนจ๋า ราคาตามนี้นะ สวนสัตว์เขาเขียว ฮะ
ชาติไหนวะ ชาติไหน
น้องแป้งจอย เอา
บ๊ายบาย ไปว่ะ
บ๊ายบาย
เออนะเขานั่งคนสบายดีนะครับ
แม่ตัวนี้ตัวอะไรอ่ะแม่
มากับมาท้ายรูปหมูนี่ก็ได้นี่ขากลับ
จะลำบากเนาะนอนเกาะ
ส่วนด้านซ้ายมือของเรานะครับบ่อนี้จะเป็นลูกกับหลานของแม่มะลินะครับฮิปโปเป็นสัตว์
ฮิปโปฮิปโป เห็นไหมเห็นฮิปโปกันไหมทุกคน ไม่ใช่อันนั้นอ่ะอันนั้นหอย
ถัดมาจะเป็นบ่อฮิปโปแคระนะครับ
ไหน
ถัดมาอีกก็จะเป็นหมีขอนะครับ
ตรงไหน ตรงไหนหมีคอ
ส่วนด้านหน้าของเราจะเป็น
ฉันจะคิดว่า อันนี้นกอันนั้นอู้ พี่บอกผู้สูงอายุคนหนึ่ง เด็กน้อยคนหนึ่งเด็กน้อยเขาบอกเด็กน้อยสำในเด็กน้อยมาห้อ2 ขวบพี่วะ อันนี้นกอันนั้นตอนนั้นนกที่รักนกอะไรสีชมพูฟลามิงโก
ฟลามิงโก
นี่ไงฟลามิงโก ไหน
สิงโตขาว สิงโตขาว
ดูลิงแม่บางทีง่อยกันอยู่นะ
โอ้
<laughs>
โอ้เขาใจเต็มๆอยู่ตัวนะ
มาแล้วนะที่มันมาแล้วนั่นเห็นบ่นั่น ระวังเด้อ
ให้มันลงมาสิ เออ โอ้นั่นโอ้นั่นแล้วมันเห็นคนแล้วมันโตลงมาแล้วจีน่ะโอ้ยละ โอ้ยละ โอ้ยละโอ้ยละ โอ้เยอะแยะเลย
เขาเป็นแม่ก็บอกว่าเขามันเป็นสวนสัตว์เปิดไงสัตว์ดุร้ายเขาไว้ข้างในแต่สัตว์ที่มันสามารถออกมาข้างนอกได้
ใช่
ชมดูได้นะครับ
ใช่
สัมผัสก็ได้
เป็นลิงกระรอกนะครับนี่เป็นสถานีกรงนกใหญ่นะครับมีใครจะลงชมนกบ้างไหมครับ มีไหมครับ
เขาคงจะไปดูเหมือนกับเราแหละช้างนี่แหละ
อืม
พอเวลาไงเวลามันอ่ะนี่ ฮะ
ดูนี่ช้างช้างน้อย
ยังไม่มาเดี๋ยวให้นาอาร์ตไปเดี๋ยวให้พ่ออาร์ตไปซื้อยามาให้มันนะ โอเคไหม
ให้ช้างแล้วลูกว่าเอาให้ช้าง
มีช้างน้อย มันพออาร์ตไปซื้อหยามาละหำ เราจะได้สัมผัสช้างถ้ามันบ่มีหยามันบ่มาหาได้ ฮะ ไปให้ไป
เอาย่าใส่ถุงอะถุงดำอะ ย่าอยากให้ย่ามันกิน
<laughs> จอยก็ไปใกล้ๆดิ
ตัวน้อยๆนั่นกินอันนมอยู่ติ ตัวเล็กๆนะหามพุ่นละตัวเล็กพุ่นละนะไอ้จ๋าพุ่นละนะฮะ เออมันกินนมอิ่มไม่อยาก
หายไม่ได้เงินจอย
โอ้เอาไปพุ่นละ มันจะล้มใส่หัวได้นั่น
คนเยอะมากเยอะสุดๆ
โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับ ขอเชิญเลยครับ ก็ขอความร่วมมือในการรับชมนะครับ อย่าไปยืนที่หน้ากระจกนะครับ เพราะว่าเวลาที่เรายืนหน้ากระจก ก็จะเป็นการบังนะครับ นักท่องเที่ยวท่านอื่นนะครับ การมองก็จะไม่ ชัดเจนนะครับขอความร่วมมือนักท่องเที่ยวด้านล่างด้วยนะครับ
ไม่ได้ไม่ได้
ก็สำหรับพลายเขาเขียวนะครับเชือกนี้นะครับเป็น
มันแหย่กันอยู่หมองนี้เดี๋ยวเขาจะมีคนเขามาแทรก
ช้างเพศผู้นะครับที่มี งาขนาดใหญ่ นะครับอายุ 19 ปีนะครับ เดี๋ยวรอก่อนครับ ก็งาของช้างจริงๆแล้วก็เป็นฟันนะครับเป็นฟันตัดคู่แรกที่
มุดเห็นไหมมันมุดลงไปนะเห็นไหม
มีการงอกยื่นออกมาบริเวณฟันกรามด้านบนนะครับ ก็จะมีไว้ใช้ในการต่อสู้ป้องกันตัวนะครับใช้ในการดำรงชีวิตนะครับช้างเนี่ยจะมีฟันนะครับแตกต่างจากมนุษย์เรานะครับ มนุษย์เราจะมีฟัน2ชุดนะครับคือฟันน้ำนมแล้วก็ฟันแท้นะครับแต่ช้างเนี่ยจะมีฟันทั้งหมด 6 ชุดนะครับ
อ๋อ อันแบบนี้คือให้รางวัลเขาใช่ไหมคะ
มีฟัน6ชุดด้วยกันนะครับแต่ละชุดก็จะมีอายุการใช้งานนะครับชุดหนึ่งก็จะมีอายุการใช้งานเนี่ยโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ10 ปีนะครับ เพราะว่าอายุขัยของช้างก็จะอยู่ที่ช่วงอายุประมาณ 60-70 ปีนะครับ
แม่รอเลยนะ
นักท่องเที่ยวอาจจะสังเกตเห็นนะครับอวัยวะที่สำคัญของช้างเลยนะครับก็คืองวงนั่นเองนะครับ
<laughs> ตั้งห่วงรอเลยนะเธอ ดูดิดูดิดูดิ
งวงของช้างเนี่ยจะ
ดูดิ
ใช้ในการ
<laughs> งอนงอน
หยิบจับสิ่งของนะครับเพราะว่าช้างไม่มีมือนะครับไปหยิบ สิ่งของต่างๆได้นะครับจะใช้งวงหยิบจับนะครับรวมทั้ง
ดูตาดูตา
ใช้ในการหายใจนะครับเพราะว่า จมูกของช้างเนี่ยจะมีรูจมูกบริเวณปลายงวงนะครับ
ยังครับ
ใช้ในการหายใจนะครับรวมทั้งใช้ในการดื่มน้ำด้วยนะครับเพราะว่าช้างเนี่ยจะไม่เหมือนสัตว์อื่นๆโดยทั่วไปนะครับไม่สามารถ
พอแล้ว โอ้ดูงามันดิ เพิ่งเห็นนะนี่แม่พี่เพิ่งเห็นนะเนี่ย
ก้มลงไปดื่มน้ำได้โดยตรงนะครับ
ว่าโหงาสวยมากเลยมุดลงไปแล้ว
เหมือนกับสัตว์โดยทั่วไปนะครับเขาจะใช้งวงเนี่ย
มุดลงไปแล้วโอ้โห ขนาดเราเป็นคนเรายังว่ายน้ำไม่เป็นเลย
คล้ายๆกับแทนหลอดนะครับดูดน้ำใส่เข้าไปในงวงแล้วก็เอามาใส่ปากนะครับแล้วก็พ่นน้ำ
อาร์ต พาอุ้มไปพาอุ้มไป นี่ไงเขาน่าจะเอาพวกนี้เนี่ยลงไป ต้องบ่าย 2 โมงคุณน่ะ อันนั้นมันขึ้นข้างบน ฮะ ไหน
ศัยอยู่ในธรรมชาติค่ะ ห้ามนำสิ่งของขว้างปาใส่ในส่วนแสดง และในบางส่วนแสดงบางจุดที่มีกระจกกั้น ห้ามนักท่องเที่ยวเคาะ
อันนี้ก็เป็นสวนละมั่งนะครับละมั่งก็คือกวางนั่นเองนะ สัตว์ตระกูลกวาง เอลเดียนะครับ
เดียครับ
ตรงนี้นักท่องเที่ยวสามารถที่จะป้อนอาหารถ่ายรูปได้ นั่งโชว์ตัวนักเที่ยวดูหน่อย
โอ้โห
โอ้ไปแอบอยู่บนต้นไม้มองไม่เห็นเลย
ได้ยินไหม
ปุ๊บนี่ กินน้ำกินน้ำ นี่วิธีการกินน้ำของเขานะ <coughs> ใช้หลังมือแตะไปที่น้ำแล้วก็ดูดกินจากนิ้วมือนะ
อ๋อ
กว่าจะอิ่มนี่หลายหยดเลยนะ
ฮะ ทางเข้าไปดูได้ข้างในได้ไปดูข้างในได้เข้าไปดูข้างในเลย มันอยู่ในกระจกเขาบอกเมื่อกี้นี่ มันร้อนไงจ๊ะ โอ้โหเดินมาโชว์ด้วย
หาม
โอ้โหมาโชว์ใช่ไหมเนี่ยยู ทีแรกน้องแป้งมาตรงนี้สรุปบังน้องหรือเปล่า
หามนี่มาดูน้ำ
ไม่หนูถือเองไปดูแม่เถอะที่รัก
โอ้ขึ้นมาหาพี่แล้ว ขึ้นมาหาพี่แล้วพี่
อาคารสัตว์วิทยาศาสตร์ เต่านะคะทุกคน โอ้เต่า โอ้ยน่ารักมากเลย ดูคอยนี่ยาวเลยมันขึ้นมาโผล่น่ะ ดูมีเบบีข้างเหนือตัวนี้ที่รักดูดิ ดูตัวเล็กอะที่รักเห็นไหม โอ้โผล่มาแล้วโผล่มาแล้ว โอ้ my goodness มุดน้ำลงไปแล้ว so cute มากเลยดูดิดูโผล่แล้ว
คืออยู่ขวามือ
ส่วนอนุบาลลูกเต่า เต่าลายตีนเป็ด จิ้งเหลนสีน้ำเงินค่ะ Blue What say something
Blue
Skin เป็นตัวนี้นะลิ้นสีน้ำเงิน Oh my goodness นี่ Oh my น่ากลัวมาก โอเค แต่หนูคิดว่าเขาไอ้นี่เนาะ มันแบบดูดิ ทำไมหัวมันงูเลยอ่ะที่รัก ที่รักหัวมันเหมือนงูเลยเนาะเนี่ย ฮะ Family งูเหรอ Family snake นี่คืออะไร
ขึ้นมาอันตรายด้วย
งูแช่หางม้าเทา You can see
หาพยายามหา
ลูกนู่นไงข้างในนู่นไงเห็นไหมนู่น นี่ไงนี่ไงเห็นไหมเนี่ย ลูกลูก นี่นั่นไง นี่ไง you มองเห็นไหมเนี่ยเนี่ย มันเหมือนกิ่งไม้เลยนะ อะไร
ยังไงลูก
Oh my goodness โอ้ ที่รัก No ภาษาอังกฤษ say something you can see
เอ็มอะไร
อ่านไม่ออกอ่ะ MAX MAXIMUM
แม็ก
อ๋อโอเค โอเค ลูก นี่ชื่อไทย ชื่อไทยตุ๊กแกลายเสือดาว Oh my goodness มีด้วยเหรอตุ๊กแก ลายเสือดาว เนี่ยมันเหมือนนะถ้าดูดีๆ